แม่นฟดบัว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  เขียดไต่เมื่อคืนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวจะหมก ใส่เครื่องหลายๆ ใส่ตะไคร้หัวหอมหลายๆจ้า ได้อยู่ดอกจ้ะ สองสามหมก หั่นตะไคร้จ้ะ ตอกหัวหอม ใส่หอมหลายๆ พริก พริกจ้ะ ลงครก กระเทียมลงไป ตำ จ้ะ โขลกลงเลย ใส่เครื่องเยอะๆเลย ใส่ลงไป จะได้หอมๆ จ้ะ ใส่เกลือนิดนึง ผงชูรส น้ำปลา เก็บผักอีตู่ไปใส่ เก็บเอาแต่ยอดจ้ะ เก็บเอาแต่ยอดมันดอก เปิดประมาณกลางนี่จ้า สุกแล้วจ้า บ่ได้หมกใบตองจ้า หมกใส่หม้อ เขียดหมกหม้อ <laughs> มีใครเคยกินมั่ง หมกใส่หม้อจ้า